พี่เกดคิดเห็นยังไงคะกับ การที่คนเรามีความฝัน แต่ในอดีตเนี่ยเราเคยผิดพลาดมา อาจจะก้าวพลาด อาจจะเคยทำสิ่งที่สังคม ไม่สามารถยอมรับได้ ถ้าเป็นตัวพี่เกดเองสมมติ พี่เกดจะจะมาประกวด เพื่อที่จะหาโอกาสให้ตัวเองไปต่อได้ หรือว่าจะ ไม่ เพราะว่าณวันหนึ่งที่เรามีแสงมา มันต้องมีคนขุดเรื่องราวเก่าๆแล้วไหม
อืม
พี่เกดมองเรื่องนี้ว่าไงคะ
นางงามหรือเวทีประกวดไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายหรืออะไรก็ตาม คุณเคยทำอะไรมาก่อน แล้วมันดุด ขุดออกมา คุณก็จะต้อง อำลาตำแหน่งหรือโดนปลด เพราะอะไร เพราะว่ามันมีคำว่านางงาม
อืม
นางงามคืออะไร นางงามคือผู้ที่เป็นตัวแทนของคนที่ผู้หญิงทุกคนมันต้อง look up to you อ่ะ you เป็นเสียง
อืม
you เป็น voice ของคนที่ที่เป็น minority อ่ะ
ค่ะ
แล้วถ้า คือเราก็เราก็พยายามมองว่ามันก็คือ equality อะแหละนะ เราก็ไม่ได้อยากจะดูถูกอะไรแต่บางครั้งด้วยหน้าที่หรืออะไรเงี้ย มันก็ยากอ่ะมัน
อืมปัญหาโลกแตกอะ
มัน โอ้โหมันมันมันตอบยากมากเลยอ่ะ
อืม ๆ เข้าใจค่ะ
แต่แต่สำหรับเกดนะ เกดรู้สึกว่าคนที่เป็นผู้นำ คนที่เป็น leader คนที่จะต้องเป็นต้นแบบแบบอย่างให้กับ
อืม
society คุณก็จะต้องแบบว่า มันมี leadership ที่ดูแล้วก็น่าเชื่อถือ
อืม
คุณมีหน้าที่คุณมีรับผิดชอบ
อืม
ที่จะต้องทำ
เป็นแบบอย่างให้กับคนอื่น
เป็นแบบอย่างใช่
อา
ถ้าคุณถ้าคุณไม่ได้ you know คุณอาจจะมีปมหรืออะไรที่เคยทำมา คุณก็อาจจะต้องเสี่ยง
อืม
มันอาจจะไม่ถูกขุดก็ได้ แต่วันหนึ่งถูกถูกขุดขึ้นมา คุณก็ต้องยอมรับ แล้วคุณก็จะต้องยอมในสิ่งที่จะเกิดขึ้น